มื้อนี้ย่างเบิ่งกกไม้แล้วหั่นอันนี้ได้กกเพนเลย กกข่า กกโฮซิเคอร์ กกข่าก็สูง ท่วมหัวแล้ว อันนี้คือ คือมะแป๊บ ตะเงียนซ่องและตะเงียนเฮิ่นละ อือฮึทางลุ่มก็จะเป็นไอ้ ผักคำพู ผักคำพูอยู่เตอทางลุ่มมันมันมันมีมักแดดกระดอมันก็เลยไอ้ อยู่ทางลุ่ม ซับ มันได้เงา อันนี้กกไอ้มะนาว มะนาวหนอน หนอนซ่อนเบอร์มันหลายโพดปีนี้ เอานำไม่ทัน ก็เลยปล่อยไป ปล่อยไปซอยกันกินซอยกัน ขยายใหญ่ อันนี้มาคิดมาคิดเกิดสุกเนี่ยแล้วแต่ไม่ได้มาเก็บ หรือจังน้อยจังละเก็บ วันนี้ เป็นสีเมื่อยๆก็เลยไม่มาเก็บเฮ้ยฉันกินเพลอนี่นะโอ้มันเลาะสาบบ่โอ้ไม่กินบง กินแมงเพลอนี่ ม่วน ก็มาคิดดงมาคิด ทางพี่จะเป็นไอ้มะโบบ มะโบบมะละโท มันอืบเดี๋ยวมันในเบิร์น เบอร์ มะโบบเลมนะ จังมาใหญ่คักกระดักกระดอเอาไปห่อเพลอแกงดีเนาะหั่น ลายซับมื้อนี้ได้เก็บยอดมะโบบอยู่มะโบบยอดมะโบบมันซับมันยอดตุ้ยกระเดา อันนี้ อันนี้กกเอ่อเพลอวะ อันนี้จะเป็นกกเอ่อแก่นตะวันนะมะโบบ มะโบบกำลังเป็น มะโบบกำลังจะเป็น หลังคาเฮือน อ่าฮะเบิ่งได้พอดี โอ้โหพอดีเก็บแล้ว อันน่ะโทก็ดี ได้ยังเราได้เก็บ มันน่ะยอดมะละยอดโท เพนเลอน่ะขาวๆยอดเพนเลอ อ้าว โทมันแตะบ่ ไม่ค่อยเจอ เออ อ๋อฮะอันน่ะยอด ยอดผักเอ่อ มะโบเป็นตะเก็บกระเท้า อันนี้คืออันนี้จะเป็นคือ โทผู้ มันกำลังซับมันเป็นดอกรอบสอง อันนี้แมง แมงหาปง แมงหาปงนี่หลายขนาด บิน บินไวพร้อม อ่าฮะหลาย เป็นเป็นจุ่มอยู่ อยู่เดียวอยู่เดียวเป็นจุ่มอยู่ขนาดมึงเนี่ยนะ เออเก็บโคใช่ไหม เก็บโคใช่บ่ฮะ อืมหอม แมงหาปงนี่หอมหอมเด้อฮัน โคกินได้กินเป็นอยู่เด้ออันนี้แปะตำปึงอันนี้มันสิ มาคิดมาคิดก็กำลัง กำลังเป็นดอก ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งแล้วเป็นดอกเฮ้ยอย่าบ่ มะอันนี้ก็นะ บับเบิลบีก็กำลังทำงาน หะนะหะนะหะนะ ทุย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  หมดแล้ว กินทับไป อันนี้กกไอ้เพกาหรือว่ามะลินไม้ มะลินฟ้า ปีปีที่แล้วกกเก่ามันขึ้นมาซับๆแล้วพัด ประมาณพัดตายมันถึหนาวเด้ มันมีทนหนาวแต่ปีนี้มันเป็นขึ้นใหม่ อ่าอันนี้เป็นขี้บง มันต้องได้บงอยู่มองหนึ่งมองเลินละ ส่งกกไม้ไปให้เขาแล้ว ส่งบงไปพร้อม กินเบอร์ มะเขือจนเป็นหูหมด อันนี้กกมะแห้งกกกะเพราอยู่นำเดียว มุมนี้ได้เป็นใน กกมะยม ต้นมะยม คนนิยม จะได้มีคนนิยม ปลูกมะยมแล้วกัน อันนี้โหระพาโหระพาก็ปล่อยให้มันเป็นดอก อันนี้เราเก็บเอาดอกมัน พันธุ์นี้สับเยอะ ไม่ได้โหระพาแบบไอ้ โหระพาอิตาเลียนนะมะ มันได้มันได้นั่นนะสีม่วงๆ สีม่วงๆก็สวยงามอยู่ นั่นน่ะ ใช่เลยจ้า เบิ่งมุมนี้ มุมนี้ก็มาคิดมุมเก่านี่ละ มาคิดกับอันน่ะเบอร์มันจะเหลืองๆแล้วสงสัยมันเป็นน้ำ น้ำฝนหรือเป็นน้ำอากาศเบอร์มันหล่น เพราะมันเป็น มาคิดนี่มันละเฮอมะอยู่ประมาณหกเดือนนั่นว่าหลังจากที่มันเป็นดอกแล้ว หลังที่พร้อม เพราะฉะนั้นนี่ก็ได้มาแล้วสองเดือนสามเดือนแล้ว มันก็เอ็ดเป็นดอกเป็นมะดอกมะมาตลอด อันนี้มะฮุง มะฮุงก็เป็นไอ เป็นดอกจับมะแล้ว ปล่อยให้เฮินอยู่นี่แหละข้างโหอยู่เนี่ย สวยงาม สวยงามอลามตา อันนี้คือ อัญชัน อัญชันก็คือเดียวก็จะได้สองแบบ แบบซ้อนแบบไม่ซ้อนมันได้มันได้สองเคอแม่นเคอเดียวสองเคอปลูกไว้น้ำเดียวสองพัน พันซ้อนกับพันไม่ซ้อน ตอนมีทันได้เห็นมะมันถ้าเบิ่งว่าเห็นมะบ่ นะ แต่ว่าดอกนี่หลายขนาด เก็บเก็บนำซุมื้อกะบานนำซุมื้อ อันนี้มะเขือ มะเขือก็สวย เก็บไว้แยงพร้อมเด้ <laughs> กินพร้อมแยงพร้อมมะเขือตัวนี้มันละแก่ไว แก่ไว น่ะเห็นจังบ่ ทางลมนี่เป็นมะเขือมะเขือเก่าๆมะเขือจิชิโตเป็นมะเขือตลอด เป็นมะเขือตลอด